พระสมเด็จฐานสิงห์ปี2515ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองนะครับนี่เป็นฐานสิงห์ครับเนื้อผงนะครับนี่สายลุ้งครับแบบนี้นะครับนี่จะมีขาโต๊ะนะครับทั้ง3ชั้นนะครับและก็จะมีเส้นฐานแซมอยู่ตรงนี้ครับนี่ ด้านหน้าอกครับจะมีชิ้นทองติดอยู่นะครับนี่ ดูครับซุ้มครับนี่ต้องคมนูนครับแล้วจะมีเส้นตามขอบซุ้มนะครับนี่ แนวนี้ที่ผมชี้เอาไว้เลยนะครับนี่ขอบ ก็งดงามชัดเจนครับส่วนด้านหลังนะครับนี่ใบหน้าหลวงพ่อครับมีมิตินะครับ ลอยนูนขึ้นมานะครับอักขระล่องยันพวกนี้ครับต้องคมๆนะครับนี่เห็นไหมครับกระทบกับแสงไฟแล้วจะลึกชัดเจนนะครับนี่ขอบทางด้านซ้ายนะครับขอบทางด้านขวา ขอบทางด้านบนครับและก็ขอบทางด้านล่างนะครับนี่ มาดูลักษณะพระด้านในครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ชิ้นทองครับที่ผมบอกเอาไว้ครับจะมีติดอยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่ ลายนะครับนี่จดจำลายแม่นๆนะครับนี่ ขาโต๊ะทั้ง3ขานะครับ จะมีนะครับนี่ เป็นรอยหยักๆคล้ายๆตัวหนอนนะครับแล้วก็จะมีฐานแซมอยู่2เส้นติดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เส้นขอบซุ้มครับที่ผมบอกเอาไว้นะครับนี่เห็นไหมครับ ติดชัดเจนครับทั้งสองข้างนะครับนี่ ส่วนด้านหลังนะครับนี่มาดูครับ บอกเอาไว้แล้วครับใบหน้าหลวงพ่อครับจะติดคมชัดนะครับ หูตาจมูกปากครับตรงนี้ครับมีมิตินะครับนี่ จดจำครับลายสายลุ้งครับรัศมีแบบนี้นะครับนี่ ใครมีแบบนี้ครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ